เอาเลย โอ้พ่อค้าสวัสดีพ่อค้าครับผมนี่โอ้ มือเทพ ขายลูกละเท่าไหร่นะครับเนี่ยพ่อค้า
สามเอ่อหน่วยละสี่สิบสามหน่วยร้อยครับ
หน่วยละสี่สิบสามหน่วยร้อย เบิ่งวิธีการปอกอันนี้เขาเป็นสับปะรดเนี่ยครับเนี่ย
ตาดสีทอง
อ๋อ
แม่เกี่ยว
ครับ
แล้วเพียงไว้
ไม่ค่อยสวยเดียว
บ่
เพียงไว้
อ๋อมันช่ำนี่ใช่ไหมครับ
เออมันต่ำ
อ๋อ
แล้วเพียง
มือปอกคันเทพด้วยนะ ป้าไปรับมาจากไหนครับเนี่ย
อยู่จังหวัด
เอาไปดีครับผมสวัสดีครับ
จังหวัดตราดบ้านเพื่อนนะ
อ๋อไปเอามาบ้านเสียไปเนี่ย
อ่า
เจ้าของสวนมาเองครับเจ้าของสวนทุเรียน
ไอ้ เพิ่งมาเดียว
ครับแมน
เรื่องว่าอย่างความโงามงาม
อยู่ไหนครับ
ไปตัวเอง
อ๋อ <laughs> ปกติขายอยู่ตลาดไหนนะครับเนี่ย
ตลาดหน้าผู้
ตลาดนาโพเฮานี่เนาะ
เออ
อ๋อนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นี่เด้อครับ ทุก ครับอ๋อมีมีแผงประจำพร้อมใช่ไหม อ๋ออยู่ในตลาดสดเลยนะครับ โอ้สับปะรดเพิ่นใหม่ๆฉ่ำๆเลยนี่ดู ขาย ไม่ อ๋อ ส่วนมากมีคนซื้อไปเป็นลูกยังบ่ครับ
นี่แต่
มีคือกัน
แมน มากจะไม่ได้บอกให้มันได้มาจะขายเป็นถุง
อ๋อ
สามถุงห้าสิบ
ครับย้อนกับสามถุงห้าสิบ
ส่งของเศร้าเลยค่ะส่งของเศร้า
อ๋อ
ปีบางคนก็คือสามถุงห้าสิบกัน
ครับคุณอ๋อจัดถุงสวยๆเลยทุกคน
ถุงละยี่สิบบาท
มีถุงละยี่สิบบาท
ไม่แพง
อ่า มีน้ำจิ้มให้พร้อมเรียบร้อย
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงครับคือคักบ่เงิน
ก็
ดิจิตอลเนี่ย
เรื่อยๆ
บ่
คือเก่าหรอกมาไปเรื่อย
อ๋อมันเป็นมีดพิเศษเลยดิเนี่ย
ๆมีแก๊สตา
อ๋อ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทคนแล้วจะเทศอีกครับ
มีดแกะตาสับปะรด
ส่วนมากใช้แต่มีดไงบางทีคุณออกมา
อ๋ออันนี้ร้องร้อง
ตะกี้
มันเข่ามือบ่
แบบดึกดำบรร
ธรรมดาธรรมดานะครับ
ธรรมดา
ตามยุคตามสมัยโอ้
วันนี้เพิ่นคืนถุงละยี่สิบห้าแล้วแต่หน้าขายแค่ยี่สิบ
ขายเหมือนเดิมราคาเดิม
เดิมราคาเหมือนเดิม
ครับผม อ๋อนี่แล้ว
ขายถุงยี่สิบห้าสามสิบแล้ว
ครับลูกค้ายังไม่ติดใจครับ ขายผลไม้ ขายสับปะรดครับยังก็แก้วมังกรเดี๋ยวครับ ขายแค่นี้นะ
แก้วมังกรก็พักแล้วไม่ได้ขายแล้วขายแต่มังนัดอย่างเดียวตลอดปี
ครับ
หนองคายแน่จังหวัดตราดแน่
อ๋อ
ขายสับปะรดสายน้ำผึ้งขายสับปะรดสีทอง
ครับ สับปะรดสายน้ำผึ้งสับปะรดสายสีทองกับร้าน
สีทอง
ร้านสับปะรด
อะไรนะ บักนัดหวาน
ร้านยังนะ ร้านบักนัดหวานนะครับ ร้านน้ารถนะครับน้าศักดิ์
ร้านสับปะรดรจนาถูก
บักนัดหวาน
เอ่อ
สับปะรดรจนา
สับปะรดรจนาเนี่ย
อยู่ร้านอยู่แผง
อ๋อละร้านก็มีแผงเพื่อน อยู่ตลาดสดเลย มีป้ายพร้อม
ไฟบอกสมา
ออกตลาดแต่เช้า ได้กำเงินหมื่นทุกมื้อ
เงินค้ำกำแก้ว
เงินค้ำกำแก้ว ได้กำอยู่บ่ช่วงนี้ได้กำแก้วอยู่บ่
บอบอค่อยได้กำแล้ว
ได้เบรก
พัก
เพราะเขาอ๋อ
พักแน่แล้ว
สับปะรดค่ะยี่สิบบาทค่ะ สามถุงห้าสิบเลยนะคะแม่
เนี่ยบางวิธีการปอก มันดิ หมูหมูด้วยใหญ่สิปอกง่ายกว่าปะ
ว่าไงครับยากกว่าน้อยๆเพราะมันหนัก
ที่ บ่ อ๋อ
ก็นี่ร้านปอกง่าย
ครับ
มือพอดีมือ
หวานอมเปรี้ยวนะแบบนี้อร่อย
แม่น
หวานอมเปรี้ยวนิดหน่อย
ครับ
อร่อยหวานกรอบอร่อยดี
อืม มีหมอลำให้เบิ่งพร้อม
อืม
มีหมอลำพร้อม
ตลาดก็คนเยอะนะทุกคนดู คึกคักมากอะตรงเนี้ย
คนจะกินปลาทู
เอาสับเลยเนาะ
จับเลยครับ จัดไปเลยพ่อครับ
พอถุงมันรถ
ครับผม อ๋อ นี่นี่นี่
เที่ยวเกียนโอ้เที่ยวเกียนนะ
แกะแม่ประหาร
ก็สับใส่แกงเลยไงมันจะอร่อยอ่ะ
อ๋อ
สับใส่แกงเลยเนาะเออ
แบบนี้
ยี่สิบบาทค่ะสามถุงห้าสิบค่ะ
เอาถุงไม่นะรถ
พูดนะ พูดอ่ะ หน้าร้านคนก็เข้าเรื่อยๆนะครับ สับปะรดครับ สับปะรด ซื้อสามถุงแถมพริกเกลือด้วยครับ ว้าวมึงล่ะหน้าร้านก็ขายดีนะ ทุกคน
คนแก่ คนติดป่ะ
นี่พูดละสองถุงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตั้งไว้ก่อนก็ได้ ครับ พวก หน้าร้านก็ขายดีครับทุกคน ยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ฉ่ำๆแบบนี้เลยเหรอครับ
หวานกรอบอร่อยสับปะรดค่ะสีทองค่ะ
สวยครับผม เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนครับนี่
อร่อยมากเลยค่ะ
เรียบร้อย นี่มาอุดหนุนได้นะครับ น่ากินฉ่ำๆเลย ทางมันใจจ่ายตังค์ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
บอกอีกไหม ยังใช่ไหม แมนครับแมน
จ้าจ้าจ้า
ไปเรื่อย
อ๋อ
บอกเรื่อยๆจ้าบอกเรื่อยๆจ้า
อ๋อที่เฮ็ดมาเรื่อยๆมาแบบโชว์หน้าร้านแบบนี้
บอกใช้ถุงไว้
ฉ่ำ อื้อหือ
สามถุงห้าสิบ
สวย กำลังเหลืองพอดีเลยเนาะ
จ้า
ๆเอามาที่ละพันกว่าหน่วยกับสองพันหน่วย
เต็มรถป่ะครับ
พูด
พูนรถอีก
ตีหมอนขึ้น
แมน
เอามาปอกขายเอง
อ๋อครับ
ก็เลยส่งกับไหนสินะ
เนี่ยวันเสาร์เนี่ยก็จะลงไปแล้ว
ครับ ลงไปเอาอีกไปเอายุตาดเลยไหมครับ
จ้า
อู้
ติดภูเขาติดเขมรหมดแล้ว
ครับ ไปฮอดสวนเลย
ไปบ่อย บ่ไก่ดอกไปบ่อย
อ๋อ
บ้านยาอยู่วัฒนาดิ
ไปครับพันกิโลนึง
อ๋อ ไปบ้านนาพร้อม ไปแวะพุ่นพร้อมครับ
ไปพักนอนนอนก่อน
อ๋อครับ
ไปครับพันกิโล
โอ้คนขับรถเก่ง
ไปพัก
ครับ
บ่ไก่ดอก แป๊บเดียว
อันใดวะครับ
ถึงบดโศก
ตก
ได้แม่ ตลาดไหม
จ้าเอาหมูได้แม่ปกติก็งามได้แม่
หน้าร้านก็เยอะ
อันนี้ปลารวมสามสิบห้าแม่สามโลร้อย
สามสิบห้า
นี่
ปลาขาวห้าสิบ
จำจำ
เอาคุณแม่นะย่างละโล
อย่างละโลเนาะ
อืมอ๋อ <laughs>
ได้แกงไม่ใช่ตำบักหุ่งนี่ได้นะ
จ้า
ไปเดี๋ยวไปเบิ้งวิธีการปอกอีกก่อน นี่แหละอยู่นี่แหละ
ผักเปลือกไว้ผักเปลือกไว้แล้วเขาต้องมาแกะตาก
กอติดกอติด ครับ อ๋อ แมน ท่านสั่นบ่ทันลูกค้าเนาะ
เนี่ย
โศกมีหมอลำให้เบิ้งฟังพร้อม
เวียดนาม
เรียบร้อย
นับเลย
รับพร้อม
แม่นมันเบิดคมแล้ว
อืม หน้าร้านก็ขายดีเลยทุกคนลูกค้าแวะเรื่อยๆเลย สับปะรดไหมครับสวยๆหวานๆฉ่ำๆเลย
ขายจังได
เอ้สามร้อยร้อยครับ
สามหน่วยร้อยสามหน่วยร้อย นี่ไงลูกค้า วี ไอ พี นะเนี่ย นะปุ้ยลูกค้า วี ไอ พี นะเนี่ย ยืนอุดหนุนอยู่เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
เอานับมาดิ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
สามร้อยร้อย
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ย <laughs> แซ่บแซ่บนะ หวานกรอบๆเลย
เจียวเหลืองคนนี้อีกซุกหมด
<laughs> ดูกละสี่สิบบาท เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนครับผม กับร้านสับปะรดหวานนะครับผม ร้านสับปะรด รจนาเดี๋ยวรจนารสนะครับ พิกัดตลาดนัดคลองถมนาโพ แล้วก็ตลาดนัดเช้าอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ